ช่วง Design Tips by VC Fabric
ตอนนี้ต๊อบอยู่ที่ ทรี SIX ไฟว์ Hotel ที่พัทยานะครับกำลังเก็บภาพบรรยากาศสนุกๆแล้วก็ความทรงจำดีๆ ที่ได้มาพักที่นี่ครับ ที่โรงแรมแห่งนี้เป็นที่ถูกใจของลูกค้าที่มาพักนะครับ ก็เพราะว่าเขามีแนวคิดในการออกแบบมาจากช่วงเวลาแห่งความสุขของผู้คนนั่นเอง โดยนำเสนอผ่านทางตัวเลขและก็สัญลักษณ์ ด้วยรูปแบบการตกแต่งสไตล์กราฟิกที่ดูเท่และก็ทันสมัยจริงๆครับ
เราอยากเก็บช่วงเวลาแห่งความสุขของทุกคนไว้ ก็เลยใช้เรื่องการเฉลิมฉลองตลอดทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน มาเป็นคอนเซปต์ในการออกแบบครั้งนี้ครับ โดยใช้ตัวเลขและตัวอักษรเป็นเครื่องหมายบอกเวลาสากลที่ทุกคนทุกชาติสามารถรับรู้ร่วมกันได้ และใช้โทนสีของห้องและเฟอร์นิเจอร์ที่สดใสมาเป็นตัวแทนของช่วงเวลา อย่างห้อง Red Celebration เนี่ยที่ใช้สีแดงแทนเทศกาลที่สนุกสนานในช่วงซัมเมอร์ หรือห้อง Gold Celebration ตกแต่งด้วยผนังและผ้าม่านที่มีโทนสีเหลืองทอง เป็นตัวแทนของวันสำคัญต่างๆครับ อย่างในส่วนของร้านอาหาร ดี เอ็ม วาย ที่มาจากคำว่า Day Month Year จากปฏิทิน เราใช้การตกแต่งในสไตล์ Modern Industrial ที่เน้นบรรยากาศโทนสีดุดัน แต่เพิ่มความสนุกสดใสด้วยสีสันของผ้าบุเฟอร์นิเจอร์ และประดับด้วยนาฬิกาที่แสดงถึงกาลเวลาที่ไม่หยุดนิ่ง เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ทำให้ลูกค้าที่มาโรงแรมรู้สึกสนุกสนาน และมีความทรงจำที่ดีกลับไปทุกคนครับ
ด้วยสีสันที่สวยสดใสแบบนี้นะครับของผ้าม่านและก็ผ้าบุเฟอร์นิเจอร์จาก VC Fabric ของเราเป็นส่วนเสริมช่วยให้โรงแรมแห่งนี้เนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นจริงๆครับ ส่วนในสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าต๊อบจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปแอ่วเชียงใหม่ด้วยกันครับ ติดตามชมให้ได้นะครับ
ร่วมเปิดจินตนาการสู่โลกแห่งการตกแต่งโดย VC Fabric